เฮ้ย ก็ไม่เร็วนี่ ถ้าจะไปทุบกระจกรถที่กินวิว104ฮะ โอ้โห เปิดมาก็โดน ใช้ให้ไปทุบกระจกรถที่บ้าน104โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่เก็บ Thief Simulator EP ที่4นะครับ โอ้เปิดมาก็โดนใช้เลย โอเค บ้าน104เมื่อวานผมไปฟาร์มนอกรอบมา เพื่อแบบจะได้แต้มพอที่จะอัพ skill ความคล่องตัวเป็นเลเวล2นะครับ เพื่อจะได้เปิดล็อก เพื่อจะได้ปลดล็อก quest เนื้อเรื่องนะครับ ผมไปฟาร์มมานิดนึง แล้วบ้าน104อยู่ไหนนะ104เหมือนจะอยู่ด้านบนครับ น่าจะเลยมาแล้ว โอ้โห ดู skill การขับรถของผมสิ โอ้โห คล่องแคล่วและว่องไวกว่านี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ แต่รถมันอืดจริง สงสัยขึ้นดอยพอดีด้วย พอดีขึ้นดอยด้วย อะไรวะ เรียงคำไม่ถูกเลย104หลังนี้สินะ ทุบกระจกรถนั่นเหรอ เราต้องงัดเข้า ประตูลงรถใช่ไหม ครับนะ งั้นผมขอจอดรถแบบ ให้หนีได้ง่ายๆหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง ไม่อยากเสียเงินซ่อมรถตอนนี้ โอเค โอเค104หลังนี้สินะ ใช่เลย แล้วเราจะเข้าตรงนี้ยังไง น่าจะต้องเข้าบ้าน ดีนะ เอ้า เข้าไม่ได้ แล้วผมจะทำยังไงนี่ผมจะเข้าไปยังไง ด้านหลังบ้านเหรอ อ๋อ ตรงนี้นี่เองที่มันให้เราอัพ โอเคครับ ผมขอ <laughs> ไปซื้อถุงมือปีนป่ายแป๊บนะครับ โอ้ เอ้ย ลืมซื้อมาได้ไงวะเนี่ย โอเค งั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมกลับมาตรงนี้อีกครั้งนะครับ เอาแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ ทำการไปซื้อถุงมือมาเรียบร้อยนะครับ ถุงมือตั้ง 1,200 เนี่ย โชคดี เมื่อวานผม ไปฟาร์มลักลอบมาได้เงินมาจำนวนหนึ่ง ไม่ใช่จำนวนหนึ่งสิ ประมาณ 1,400 นิดๆ ผมซื้อถุงมือก็เหลือ 280 เฮ้ย เราปีนได้แล้ว โอเค เฮ้ย ช่องเก็บของเต็ม อย่าบอกว่าผมลืมขายของ อ้าว ผมลืมขายของ งั้น โอ้ย ในบ้านของเยอะเลย สงสัยต้องมารอบหน้าแล้วว่ะ ตอนนี้น่าจะต้อง อะไรวะ <laughs> ต้องทุบกระจกรถอย่างเดียว โอ้ คิดนานซะด้วย ตรงนี้ไม่ได้ โอเค เรียบร้อยอันสุดท้าย ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่เหรอ ที่หายแล้วกู อยู่ไหนวะเนี่ย เจ้าของบ้านอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้เลยว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหน ผมก็ต้อง ย่องไปทีนี้ เหมือนเราต้องลงไปชั้นล่างนะครับชั้นที่มีรถจอดอยู่ เอ๊ นี่ยังเนียบเนียนอยู่นะครับ อ้าว อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสินะเอ้ย ตรงนี้เป็นห้องครัวแล้วตรงหน้านั่นคือรถใช่ไหม หาแล้วนี่มาห้องนอนนี่ว่าไม่ใช่ลงรถ ทำอะไรไม่ได้ก็ทุบเจ้าของบ้านแล้วกัน is เฮ้ยทำไมเจ้าของบ้านถึกจังครับ ทำไมคุณไม่มองเท่งมันล่ะ หายแล้ว อย่างนี้ก็ซวยผมสิเฮ้ยนี่ไงกระจกรถ เฮ้ย ใครฟีส ผมไม่ฟีสนะครับผม ออกจาก อะไรอะ โอ้ยมีกีตาร์ด้วย ผมไม่ฟีดนะผมค่อนข้าง จะโดนยิงแล้วโดน เมื่อกี้ผมคิดมุกไม่ออกนะขอโทษด้วยเอ๊ะว่าจะเล่นมุกแต่ก็คิดไม่ออกว่าจะเล่นอะไรดีกับฟีดดี จะเล่นมุกฟีดปังก็ไม่ได้ เศร้าจังเลยนะ เศร้าจังเลยแต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ารถอยู่ ชั้นที่3ใช่ไหม หรือ2วะ เอ๊ะ ลงไป2ขั้น หวังว่าเจ้าของบ้านจะไม่อยู่นะครับ เหมือนเจ้าของบ้านจะเป็นคุณยายกับคุณลุง ใช่ไหมอุ้ยอยู่ตรงนั้นเอง เห็นแล้วนะแวบๆ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ชั้นเมื่อกี้ถูกแล้ว แหละชั้นตรงนี้แหละ แล้วคุณยายทำอะไรอยู่ตรงนั้นนั่นครับ คุณยาย คุณยายครับ เคยโดน ไม้บ้องหัวไหมครับผมว่าเราไปทุบกระจกเถอะมัน เริ่มบาดเสียวแล้ววะ อุปะคุณยายไม่เห็นได้ไงยังไงเฮ้ย มันเขาจะรู้ เพราะฉะนั้นก็ทุบเลยแล้วกัน ทุบแล้ววิ่งเอ้ยติดติดติด ทุบแล้ววิ่งทุบแล้ววิ่ง แล้วก็กระโดดออกมา กระโดดปึ๊บ The Mat โอ้โห The แบบอะไร แบบ The Matrix นะครับ คิดอยู่ตั้งนาน เชื่อเอ้ย งั้นเราก็น่าต้องตัดไปตอนที่ตำรวจไปอีกแล้วนะครับ เจอกันครับ โอเคครับผมเหมือนเราจะรอดแล้วนะ โอเค ภารกิจลุล่วงโดย ปลอดภัย เราก็กลับบ้านกันเถอะ โอ้ยแต่มืดจริงนะเนี่ย แทบจะไม่เห็นไอ้นี่อะไรนะ ถนนหนทางเลย แล้วเราก็ กลับบ้านเหมือนเรา <laughs> ไม่น่าจะได้5 ดาวครบนะผมว่า เพราะว่า โดนคนในบ้านเห็น อ้าว อ๋อ เราไม่ได้มาปล้นของ เราแค่ไปทุบกระจก เอ๊ะ ถึงว่าไม่ได้ดาว
You're still weak on the lockpick.
ฝีมือ สะเดาะกุญแจของนายยังไม่โอเคนะ
Up your game.
ไปฝึกมาให้ดี โอ้โห เหมือนโดนเหยียดหยามอะ อ๋อ เหมือนพี่วินนี่ใช้ให้เราไป ปล้นของอัพ skill ให้เป็นสะเดาะกุญแจเลเวล3งั้นเราเอาของไป เอ้ย เรานอนก่อน แล้วเอาของไปขายในวันพรุ่งนี้แล้วเราออกไปปล้นบ้าน104 เมื่อกี้เห็นของในบ้านเยอะมากเลย สักประมาณ9 โมงเลย เวลากำลังดีเลย โอเค เช้าแล้ว เอาของไปขายกันเถอะ เฮ้ย ผมขอทำสิ่งที่ผมไม่ได้ทำมานานแล้ว ขอสูดอากาศ สูดอากาศเลยเหรอวะ สูดกลิ่นดอกไม้สักฟอด สดชื่น จมูกกระพือเหมือนเดิมเลยหนึ่งรอบ ช่วงนี้มันคัดจมูกยังไงไม่รู้ โอเค ลงรับจำนำ
Welcome.
อ้าว สวัสดีครับ ผมเอาของมาขายนะ ได้เงินมา โอ้โห 99 แล้วก็ 9 อีกตัว อีก1 บาท เอ้ย อีก1 เหรียญ เราจะ 1,000 พอดี ช่วงนี้เหมือนแบบจะเริ่มมีเงินแล้วนะ หลังจากผมไปฟาร์มมาเมื่อวานนี่ค่อนข้างจะ อู้ฟู่เลยทีเดียว แล้วอะไรคืออู้ฟู่วะ เราขึ้นบ้านหลังนี้กันเถอะ อย่ามัวเสียเวลาโดยใช่เหตุเลย โหย ไปตรงนี้ไม่ได้ หุ้ยหนึ่งฮึกล็อก ฮึกล็อก โห อย่างนี้ หมู หมู หมูเลย หมู หมูเลย หมู หมู หมูครับ โอเค ทำไมมันต้องหมูวะ โอเค โอ้ อย่างนี้ก็สบาย เฮ้ย เจ้าของบ้านอยู่เหรอ ชิบหายละ งั้นเราก็ต้องเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ก่อน เราจะลงยังไง โอเค เอาของเปิดท้ายรถแล้วเอาของใส่ก่อน แล้วของอะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวติดต้นไม้ต้นนี้เดียวเนี่ยนะ เอ้า เหี้ย โห กฎฟิสิกส์เกมนี้ค่อนข้างจะเอาเรื่องนะครับ ต้นไม้ค่อนข้างจะเป็นต้นที่ แข็งกระด้าง โอ้โห ลำโพง ขอเลยแล้วกัน คงจะได้หลายบาท เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ขอกลวยแล้วครับ วิทยุ อายุปูนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเนาะ วิทยุอะ ไหม บ้านค่อนข้างจะหรูหราหมาเห่านะครับ ถึงแม้ผมจะไม่เห็นหมาแถวนี้ก็เถอะ ผมขอยืมทรัพย์สินของคุณไปจำนำสักเล็กสักน้อยนะครับผม โอเค ไหนๆทรัพย์สินคุณก็เยอะแล้ว ผมขอยืมนิดนึง โอเค อุ้ยติดโซฟา ผมว่าไอ้อันนี้มันไม่น่าเก็บมาเลยว่ะ แจกันอะ ทิ้งดีกว่า ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย อุ้ย แตงโมใช่ไหม ไม่ใช่ อะไรอะ คืออะไรอะ ไห อ๋อ แจกันแอปเปิล ไม่มีของน่าปล้นเลยวะ ไม่มีเงินเลยเหรอ โอ้ เอ๊ะ ถามหาเงินปุ๊บก็เจอเงินเลย ผมครับ อะไรโทรศัพท์ ขโมยได้ไหม กระเป๋าเต็มว่ะ เงินอีกแล้ว เดี๋ยวผมปิดประตูให้นะ ขออนุญาตมาดูของในบ้านหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูให้ เฮ้ย กล้อง อะไรไม่จำเป็น ก็จำเป็นหมดนี่หว่า ราคาเหรอ ราคาถูกอย่างนี้ก็ทิ้งแล้วกัน เหมือนกล้องจะราคาดีกว่า ไม่เค ไม่มี เฮ้ย ในตู้ล่ะ ในตู้คงจะซ่อนได้เหมือนเดิม โอเคเลย เปิดทิ้งไว้ เผื่อเรา โดนจับได้ โอเค ลูกโลก ราคาก็ไม่เท่าไหร่ เฮ้ย งั้นเอาของใส่รถก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บของในบ้านต่อ ตกใจนึกว่า เฮ้ย อันแน่ นึกว่าจะ หลุดพ้นสายตาของฉันได้งั้นเหรอ เดี๋ยวแล้วผมจะโยนไปยังไง โยนอย่างนี้ โยนอย่างนี้ เฮ้ย คุณครับคุณไม่เห็นอะไรใช่ไหม โอเคไม่เห็นนะ ใช่เป็นพลเมืองที่ดีจริงๆครับ ไม่แจ้งจับกันด้วย แล้วผมจะลงยังไงนี่ ลงอย่างนี้เลยกัน อ๋อของใส่ในรถ ใส่ในรถ อย่าบอกว่ารถเต็ม มันมีโอ้โหมีอัพไซด์รถไหม ถามจริง ขโมยได้ของโอ้ยขโมยได้ของแล้วขโมยของได้แค่นี้มัน เหมือนจะไม่คุ้มนะ สะเดาะกรทั้งทีอ่ะควรแบบเอาได้เยอะกว่านี้สิ อย่างนี้ก็โอ้โหหลายเที่ยวเลยดิกว่าจะ ได้ของครบ สมมุติเราไม่ปิดฝาท้ายรถมันจะปลิวไหมของไอ้ด้านหลังรถ แล้วผมถามใครวะเนี่ยอยู่คนเดียว EP นี้มันค่อนข้างจะสะดวก สะดวกอะไรวะ ไม่ใช่สะดวกสิราบลื่น โอ้สะดวกเฉยเลย โอเคกลับบ้านมาซื้อเครื่องมือ สะเดาะกุญแจอัตโนมัติ บ้าน โอเค เครื่องสะเดาะกุญแจอัตโนมัติ เครื่องอ๋ออยู่หน้านี้นี่หว่าไปหาตรงไหนวะเนี่ย นี่ไง โอ้ 1,200 เลยเหรอ แพงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอเคแต่ก็ได้อยู่ เมื่อกี้เราได้ของมาเยอะก็เลยแบบ ค่อนข้างจะมีเงินเล็กน้อยนะ เอ๊ะ รอบนี้คงจะไม่ลืมอะไรแล้วล่ะ ลุย โอเคถือว่าแบบ ถือว่าอะไรดีวะ ไม่ใช่ถือว่าอะไรดีวะ เฮ้ยเมื่อกี้เอ้า เฮ้ย เฮ้ย คุณคือ Supergirl สินะ เอ้าเฮ้ย อย่างนี้ใครซวยครับ อย่างนี้ใครซวย ชิบหายแล้วผมชนรถเอ้ยรถชนเอ้ยผมอะไรอ่ะเฮ้ย ชนโดน Supergirl ครับแล้ว Supergirl โทรแจ้งตำรวจแล้วผมซวยครับตอนนี้โอ้ชิบหายแล้วแล้วเหมือนรถผมจะพังไม่พังนี่หว่าพี่เบง อ้าว รอดเลยนี่หว่า โอ้เมื่อกี้เราชนเอ้ย ถูกเรื่องนี่หว่าเมื่อกี้เราชนโดนหญิงแกร่งนะครับ โอ้ คน โอ้โห ผมว่ารถเรานี่มัน ค่อนข้างจะบอบบางนะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลย วันนี้ชนหน่อยก็ บวมแล้วอะ ไปมีคนอยู่ตรงนี้สินะ อยู่ห้องนั้นหนึ่งคน แล้วมันใช้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งส่งเสียงครับอย่าเพิ่งส่งเสียง ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยครับแค่มา โอเค โอ้ ใจเย็นครับทุกคนใจเย็น เฮ้ยผมว่าเราใจเย็นไม่ได้แล้วว่ะ เราต้องขึ้นรถด่วนเลย สตาร์ทรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถ กูกดรัวเกินชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไปอยู่ไหนดีจะไปอยู่ไหนดีอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนี่แหละ ผมไม่หยุดเว้ย ผมจะไม่หยุด ผมจะหาตู้อยู่ ตู้เชียนี่แอบมาได้นี่ว่ะชิบหายแล้วตู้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  สวัสดีครับคุณโอ้บ้านซูเปอร์เกิร์ลนี่ว่ะ ตู้ ตู้ไหนแอบได้วะ ตู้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 บ้านเชียนี่ตู้อยู่ไหน หาแล้วตู้ โอเคครับผมหลังจากที่ผมไปสอดส่องกิจวัตรประจำวันของเจ้าของบ้าน108มาแล้วครับโอ้โห รอบนี้ผมกลับมาด้วยความรอบคอบเป็นอย่างมากครับ อุ้ยแป๊บ <laughs> รถไล่รถไล่รถไล่ รถไล่รถไล่ โอ้เสียงเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับโอ้ย โอเคครับ <laughs> เรากลับเสียง เมื่อกี้ผมสอดส่องกิจวัตรประจำวันของเจ้าของบ้านมาแล้วนะครับ เหมือนสองคนจะ ไม่เชิงว่าสองคนสิคนด้านบนนี้จะไปทำงานนะครับส่วนคนด้านล่างก็จะ ไม่ขึ้นมานะครับ ใช่เลย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะสะเดาะกุญแจตรงนี้ได้ ผมวางแผนมาอย่างดีนะครับในการที่นำมาทุบทีวีเครื่องนี้ครับ เห็นไหมครับ พวกเขาจะไม่ขึ้นมาครับถ้าหน้า อะไรวะถ้าเป็นณเวลาตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถทุบทีวี แล้วก็ออกบ้านแบบเงียบๆได้เลยนะครับไม่มีใครแบบ จับเราได้เลยครับ เผลอเราอาจจะได้ของติดไม้ติดมือมา 2-3 ชิ้นนะครับ เราว่าเราไปกันเถอะครับ ไม่น่าจะได้ของติดไม้ติดมือแล้วนะครับแต่วันนี้วิ่งได้วิ่งครับ แต่วันนี้วิ่งได้วิ่งครับ เฮ้ยรถตำรวจมาแล้ว เราก็ต้องรีบออกให้เร็วที่สุด รีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดด้านหน้าเราไม่มีรถตำรวจนะครับมีแต่ด้านหลัง โอ้ยรถขึ้นดอยอย่างอื่นเลยเพื่อนนิดเดียวนิดเดียว จะถึงแล้วถึงแล้ว สวยเรารอดแล้วนะครับ yes กลับบ้านเลยดี โอเคแล้วครับถึงบ้านแล้วเอ้า พี่วินนี่โอ้โหถึงบ้านปุ๊บโทรมาเลยเหรอ ถ้าแกไม่อยากให้ใครเห็นสร้อยที่ขโมยมาอยู่ที่โรงรับจำนำก็แยกชิ้นส่วนมันซะก่อนล่ะ โอเคเราต้องไปเรียน skill การแยกชิ้นส่วนมางั้นเหรอ น่าจะประมาณนั้น โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ